นี่คือปรากฏการณ์สุดไวรัลที่กำลังทำให้นักท่องเที่ยวต่างชาติงงเป็นไก่ตาแตกเลยครับว่าทำไมอุณหภูมิ ยี่สิบ องศาเซลเซียส ซึ่งเป็นอุณหภูมิที่สบายสบายสำหรับคนไทย ถึงทำให้พวกเขาต้องห่มผ้าและทำท่าทางหนาวสั่นเหมือนติดลบ นี่ไม่ใช่เรื่องตลกนะฮะ แต่มันคือ culture shock ทางสภาพอากาศ เราจะมาเฉลยคำตอบแบบเจาะลึกครับว่าทำไมความหนาวแบบชื้นๆในไทย ถึงกัดกินลึกกว่าความหนาวแห้งๆในประเทศโลกตะวันตก และมีความคิดเห็นบางส่วนจากชาวต่างชาติที่มีต่อหน้าหนาวในประเทศไทย ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ Buzz Comment นะฮะ ช่องนี้เราจะรวบรวมความคิดเห็นนะครับของชาวต่างชาติผ่านการท่องเที่ยวในประเทศไทย ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ถ้าคุณเป็นคนไทยนะครับ ก็คงจะคุ้นเคยกับโมเมนต์ที่เราได้เห็นนักท่องเที่ยวฝรั่งนั่งจิบกาแฟเย็นในวันที่อุณหภูมิ ยี่สิบ องศา แล้วก็ทำหน้าแบบท่าทางหนาวสั่นนะครับ หรือบางคนเนี่ยถึงขั้นห่อตัวด้วยผ้าห่มหนาเตอะในกรุงเทพ มันเกิดอะไรขึ้นครับ ทำไมอุณหภูมิที่บ้านเราเนี่ยถือว่าสบายๆนะ ถึงทำให้พวกเขาต้องทำคลิปบ่นว่ากรุงเทพหนาวมาก วันนี้คนไทยอย่างเรานะฮะจะมาวิเคราะห์และเฉลยคำตอบให้ฟังแบบละเอียด พร้อมเจาะลึกว่าทำไมคอนเทนต์แนวนี้ครับถึงเป็นที่นิยมมากๆในหมู่นักท่องเที่ยว อย่างที่เราเห็นในคลิปนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิ ยี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับ หรือว่าในคลิปที่บอกว่า ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส ก็สามารถทำให้นักท่องเที่ยวตะวันตกเกิดอาการหนาวสั่นอย่างรุนแรงได้ ดูอย่างคลิปนี้นะครับ เธอถึงกับต้องกอดตัวเองแล้วสั่นไปมานะครับ ทั้งที่ ยี่สิบ องศานะนะสำหรับคนไทยเนี่ยเราอาจจะแค่ใส่เสื้อแขนยาวบางๆตัวเดียว หรือถอดเสื้อกันหนาวได้เลยนะในตอนกลางวัน หรือจะเป็นคลิปนี้นะครับที่เป็นไวรัลมากๆเลยนะครับ ช่างเป็นภาพที่ไม่ไม่รู้จะน่าเห็นใจหรือว่าจะขำดีไหมนะครับ เพราะว่าเขามาเที่ยวเมืองร้อนอย่างไทยนะครับ เลยสั่งกาแฟเย็นแบบอัตโนมัตินะครับ แต่ลืมไปฮะว่าอากาศช่วงปลายปีของไทยเนี่ยมีเซอร์ไพรส์นะครับเราบอกมีเซอร์ไพรส์นะหนาวมาก หรือว่าจะเป็นคลิปนี้ครับใช้คำว่า shocking เลยทีเดียวนะครับ ห่อผ้าห่มนั่งอยู่หน้าระเบียงในเดือนพฤศจิกายนที่ไทย นี่คือภาพที่ไม่คิดว่าจะได้เห็นในประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องความร้อน มันแสดงให้เห็นว่านี่คือความแปลกใหม่ฮะที่นักท่องเที่ยวไม่คาดคิดมาก่อนว่า เมื่อพูดถึงเมืองไทยเนี่ยจะเจอประสบการณ์ความหนาวแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำให้พวกเขาได้ทำคลิปเหล่านี้ออกมามากมาย นั่นเพราะปฏิกิริยาเหล่านี้ไม่ใช่แค่ความรู้สึกส่วนตัว มันคือ culture shock ทางสภาพอากาศที่น่าสนใจมากๆครับ นี่คือเหตุผลหลัก สาม ข้อนะครับที่ทำให้ ยี่สิบ องศาในกรุงเทพมันรู้สึกหนาวกว่า ยี่สิบ องศาในประเทศของพวกเขา หรือที่เขาเรียกว่า ยี่สิบ องศาของเราไม่เท่ากัน ข้อแรกนะครับ ข้อที่สำคัญมากๆเลยนะครับ เรื่องของความชื้นครับ ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศเขตร้อนนะครับ ถึงแม้อุณหภูมิจะลดลงเหลือ ยี่สิบ องศา แต่ความชื้นในอากาศเนี่ยก็ยังสูงอยู่ ซึ่งอุณหภูมิลดลงในสภาพอากาศที่มีความชื้นสูงเนี่ย ความเย็นมันจะซึมเข้าสู่ผิวหนังและร่างกายได้ดีกว่ามากนะครับ มันทำให้ความหนาวแบบชื้นๆนี่แหละ ที่กัดกินลึกเข้าไปถึงกระดูกต่างจากความหนาวแบบแห้งๆในหลายประเทศทางตะวันตกนะครับ ที่ความเย็นเนี่ยมันจะอยู่แค่ผิวเผินกว่า ทำให้รู้สึกทนได้ง่ายกว่าอุณหภูมิเดียวกันนะครับ อย่างที่สองนะครับ เรื่องของการปรับตัวของร่างกายครับ คนไทยอย่างเราเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ในอุณหภูมิเฉลี่ยที่สูงกว่ามากนะฮะ โดยเฉพาะในกรุงเทพเนี่ย อุณหภูมิก็เฉลี่ยที่ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ อันนี้ไม่นับในช่วงหน้าร้อนนะนะครับ ถ้าหน้าร้อนนี่ก็จะทะลุ สี่สิบ องศาไปเลย อันนี้คือเฉลี่ยทั้งปีนะครับ พอเจออุณหภูมิ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศาเนี่ย ร่างกายของเราเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันหนาวมากนะ และในขณะที่นักท่องเที่ยวเหล่านี้เนี่ยอาจจะหนีจากประเทศที่มีอุณหภูมิเลขตัวเดียวหรือติดลบมา การที่มาเจอ ยี่สิบ องศา พวกเขาควรจะรู้สึกสบายๆใช่ไหม แต่ร่างกายที่เคยชินกับความร้อนของไทยในช่วงที่ผ่านมา หรือการที่พวกเขาถูกหล่อหลอมฮะด้วยความร้อนและความชื้นเกือบตลอดปี ทำให้ ยี่สิบ องศากลายเป็นความหนาวสุดขั้วไปเลยฮะ อย่างที่สามครับ เรื่องของสภาพที่พักอาศัย ข้อนี้ก็สำคัญมากๆนะ บ้านเรือนในประเทศเขตอบอุ่นหรือว่าเขตหนาวเนี่ย เขาถูกสร้างมาเพื่อกักเก็บความร้อนนะฮะ เขาก็จะมีฉนวนที่ดีในเรื่องของการกักเก็บความร้อน แล้วก็มีเรื่องระบบทำความร้อนอย่างฮีตเตอร์อย่างเงี้ยนะ แต่บ้านแล้วก็โรงแรมส่วนใหญ่ในไทยเนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อระบายความร้อนนะครับ เมื่ออากาศข้างนอกมันเย็นลงเนี่ย ความร้อนก็จะพุ่งตรงเข้ามาในบ้านอย่างรวดเร็วเลยครับ เมื่อไม่มีฮีตเตอร์ช่วยในการปรับอุณหภูมิ ดังนั้นแม้จะอยู่ในบ้านนะฮะ พวกเขาก็จะยังรู้สึกว่าหนาวสั่นได้ง่ายกว่า อยู่ในบ้านที่เมืองนอกของพวกเขามากกว่า ปรากฏการณ์ฝรั่งหนาวสั่นที่ไทยไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องขำขันนะแต่ว่ามันเป็นการผสมผสานของหลายปัจจัย ทั้งทางภูมิศาสตร์คือความชื้นสูง ทางชีววิทยาคือการปรับตัวของร่างกาย แต่ในมุมมองของคนไทยครับ เราก็ต้องยอมรับนะว่าหน้าหนาวสั้นๆในช่วงปลายปีแบบนี้เนี่ย มันคือโบนัสครับ ที่เราทุกคนตั้งตารอคอยนะ มันคือช่วงเวลาที่เมืองที่เคยร้อนระอุอย่างกรุงเทพเนี่ย กลายเป็นเมืองที่สามารถที่เดินเล่นได้อย่างสบายๆ เรายินดีมากนะฮะ ที่นักท่องเที่ยวต่างชาติได้สัมผัสกับอีกด้านหนึ่งของเมืองไทย นอกเหนือจากความร้อนและก็ฝน และหวังว่าประสบการณ์ความหนาวสั่นอันน่าประหลาดใจนี้ จะทำให้การมาเที่ยวประเทศไทยของพวกคุณน่าจดจำกว่าเดิมครับ เดี๋ยวเราไปไล่เลียงดูตัวอย่าง comment ต์บางส่วนแล้วกันนะครับ จากความคิดเห็นของชาวต่างชาติครับ ที่มีต่อหน้าหนาวในบ้านเรานะครับ ว่าเขาจะรู้สึกอย่างไรบ้าง ไปชมความคิดเห็นแรกกันเลยครับ บอกว่า ฉันสาบานได้เลยว่าแม้แต่ชาวรัสเซียและชาวญี่ปุ่นที่เคยไปฮอกไกโดก็ยังบอกว่าตอนนี้ประเทศไทยหนาวมาก ความคิดเห็นถัดไปครับบอกว่า แค่ลมพัดเบาๆก็รู้สึกเหมือนหนาวกว่า ยี่สิบ องศาแล้ว ความคิดเห็นถัดไปครับบอกว่าฉันเคยไปที่ชายหาดพัทยาเมื่อก่อนอากาศอบอุ่นแต่มีลมแรงเล็กน้อย ความคิดเห็นถัดไปครับบอกว่าประเทศไทยมีเครื่องทำความเย็นแบบใหม่หรือเพราะข้างนอกหนาวกว่าข้างในแม้จะเปิดแอร์แล้วก็ตามนะฮะ ความคิดเห็นถัดไปครับบอกว่าความคิดเห็นถัดไปนะครับเป็นความคิดของชาวเกาหลีใต้ในเชิงเปรียบเทียบนะครับบอกว่า ไม่ใช่ฉันที่กำลังสู้เพื่อความชอบของฉันในเกาหลีใต้เมื่อวานนี้อุณหภูมิ สิบสาม องศาซึ่งถือว่าหนาวมากเมื่อเทียบกับสัปดาห์ที่แล้วที่กังนัมที่อุณหภูมิ สอง องศา ความคิดเห็นถัดไปครับบอกว่า อุณหภูมิที่ไทย สิบหก องศาแล้วก็มีอีโมจิหนาวสั่นเลยนะฮะ ความคิดเห็นถัดไปครับบอกว่าเหมือนกับอินโดนีเซีย ยี่สิบ องศาเรารู้สึกหนาวที่นี่อังกฤษ หก องศาอากาศค่อนข้างหนาวจับใจนะครับนี่น่าจะเป็นชาวอินโดนะครับความคิดเห็นถัดไปครับบอกว่า อุณหภูมิ ยี่สิบ องศาเซลเซียสไม่ใช่ หนึ่ง องศากรุงเทพและทั่วประเทศไทยรู้สึกเหมือนเป็นวันฤดูใบไม้ผลิที่ดี ความคิดเห็นถัดไปครับบอกว่าความเย็นเก็บรักษาไว้นานถึง สามสิบ ปีถือว่าเย็นกว่ามาตรฐานครับนะฮะน่าจะประชดประชันนิดนึงนะฮะความคิดถัดไปครับบอกว่า ยี่สิบ องศาไม่หนาวเลยนั่นคือขีดจำกัดอุณหภูมิของฉันถ้าคุณหมายถึง ยี่สิบ ฟาเรนไฮต์ก็จะใช่ฉันเข้าใจว่าคุณต้องใส่เสื้อโค้ท ความคิดถัดไปครับบอกว่า คนไม่เข้าใจว่าช่องว่างระหว่าง สามสิบห้า กับ ยี่สิบ มันโหดร้ายมากแม้ว่า ยี่สิบ จะดูร้อนแรงสำหรับคนส่วนใหญ่แต่มันไม่ใช่ในประเทศไทย ความคิดถัดไปครับบอกว่าทั้งนี้ที่ไทย ยี่สิบ องศา หนาวมากความคิดเห็นถัดไปนะครับบอกว่า โหที่ไทย ยี่สิบ องศาหนาวขนาดนี้เลยเหรอ ความคิดเห็นถัดไปครับบอกว่า ฉันยังคงอาบแดดอยู่ที่อุณหภูมิ ยี่สิบสาม องศา ความคิดเห็นถัดไปครับบอกว่า ครั้งหนึ่งในแต่ละปีที่เราสามารถหยิบเสื้อฮู้ดและเสื้อสเวตเตอร์ออกมาได้ และความคิดเห็นสุดท้ายนะครับน่าจะเป็นนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวที่เชียงรายนะครับบอกว่าเช้านี้ที่เชียงรายอุณหภูมิอยู่ที่ สิบ องศาเซลเซียส นี่ก็เป็นความคิดบางส่วนนะครับที่ นำมาฝากเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับกับฤดูหนาวนะฮะในช่วงสั้นๆของประเทศไทยนะครับแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้เลยนะครับแต่อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจกันเช่นเคยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ